มาครับอู้นี่อู้นะ อู้นี่ โอ้อย่าเข้าหมวกสิลูกอย่าเข้ามา โอ้โห อันนี้ลงนี้โอ้ นี่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสุขุสุคนนะครับคลิปนี้นะครับ การ ไปติดสาย ลาพึ่งคือเก่านะครับ แต่คลิปนี้ผมบ่ได้มาผู้เดียวนะครับมากับน้อง นะครับ เดี๋ยวเดินทาง เดินกำลังเดินทางไปนะครับตอนนี้ มากับน้องนะครับ ที่ว่าที่แน่ๆนะครับ สิเป็นมงได้นะครับนะครับ แต่ คลิปนี้นะครับ พีคแน่นอนนะครับมีจุดพีคอยู่จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ นะครับเดินทางครับ นะครับตอนนี้มาฮอตแล้วนะครับ นี่ครับคือจุดที่พีคที่สุดนะครับ ก็คือ ป่าช้านะครับ
ป่าช้านะ
นี่ครับมากับน้อง นี่
ครับ
อ่านี่ เนี่ยครับก็คือ ต้องได้มาเบิ้งนะครับเพราะว่าเพิ่นมา เผาศพเรา โดนต่อยนะครับ ก็เลย มาเบิ้งนะครับ นะครับ เบิ้งนำกันครับว่าซีมีบ่นะครับ นะครับตอนนี้ผมเตรียมของเสร็จแล้วเหลือแต่น้องครับ เหลือแต่น้องยังไม่เสร็จ เอามือนี้ก็ไม่ได้เอามืออื่น เร็วๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาดูรังนี้ก่อนแล้วค่อยไปรังอื่น นี่ครับ อยู่ทุกปี มาทุกปี ครับ นะครับลุย นี่นะครับอยู่แบบนี้เลย ข้างนอก จับกล้องนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุยมะพร้าวมาไปอยู่ในกระเป๋า รู้สึกว่าจะร้ายนะเนี่ย ครับต้องได้ใช้ขวานนะครับ นะครับ ขอครับรังนี้ต้องขออ่ะเนาะ มีดล่ะ มีดล่ะ
นี่อยู่ผมครับ
นี่ นี่ รังเลยครับ โอ้ สวยสวยสวย
ข้างล่างมัน
เดี๋ยว แยกแยกเดี๋ยวแยกตัวออก นี่ปิดตาครับปิดตา สวย นี่ โอ้สวย สวยกำลังสวย ไปหมดแล้วไปดูรังอื่นก่อนหมดแล้ว ครับ รังนี้รังที่สองนะครับคือรังนั้นนะครับมีคนเอาไปก่อนนะครับยกหลงระบุหมีนะครับเอาไปเนี่ยเป็นรังที่สามนะครับ นี่ ดูเลยดูเลยนี่ รังที่สามครับ โอ้ย เต็ม เอาหยองมาเลยบ่ เอาได้ ได้แล้วนี่ต้องใช้ควันโอ้ยหายจัง บึ้งเมนไหม ครับลุย ขอ ครับ โอ้โห ลุยเลย โอ้โห โอ้ย สวยสวยสวย อู้มาเบิ่งอันนี้ อู้บ่มีตัวอ่อนเลย
น้ำล้วน
หัวน้ำล้วนๆหัวน้ำล้วนๆ นะครับหมดแล้วไปรังต่อครับรังใหม่ ครับไปรังใหม่ต่อ
ไปกันเลย
มา ปิดคลิปเลย
เอาละครับเจออีกรังครับ
ครับ ที่หลังไงบ่เนาะ ดูกันโตแล้ว ดูกันดูกัน
มาลัง
นะครับรังอื่นต่อครับไป
เป็นไงพี่รังเนี้ย
ยาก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  ยกขึ้นนี่รู้เลยดินะ มาครับอู้นี่อู้นะ อู้นี่ อู้อย่าเข้าหมวกสิลูกอย่าเข้ามา ครับโอ้โห ทางนี้ลวงนี้โอ้ นี่ โอ้ สวยสวยสวย โอ้
อืม
ความพึ่ง
กูมีได้พึ่งกับพวกนี้เนี่ย <laughs>
แม่นแม่นแม่น
แม่นให้น้ำเบิดบ้วงน่ะ
แม่น โตมีตัวเนี้ย โอ้อันนี้ อือหือ โอ้ โอ้ อืมที่ตาโอ้ยังงามเลย
น้ำล้วนๆ
อ้าวอันนี้ก็ยัง
ยัง
อ้าว อะไรกันครับเนี่ย
ไปนี่ต่อนะครับ
โอ้โห อืม สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้ยเบิ่งเถอะพี่น้องเอ้ยก่อนมึงไง นี่ โอ้ หมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้วเต็มถังเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ รวมทั้งหมดเจ็ดลังนะครับ เจ็ดลัง นี่ อันนี้ตัวอ่อน ตัวอ่อนใต้ตัวอ่อนตัวอ่อนไม่เยอะ นี่ อันนี้โอ้โหบ่เฮะ โอ้ย โอ้โหหนักนี่ครับอันนี้น้ำหวาน น้ำหวานล้วนๆ โอ้ยเมื่อย นะครับ เป็นสำหรับอันทั้งแรกครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ออกมา เดินสายล่าผึ้งนะครับ ที่ ป่าช้า <laughs> โอ้ยนะครับเดินทางข้ามหมู่บ้านเลยครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับผมก็ต้องได้เอาไว้สำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ